สวัสดีครับผมพบกับพ่อไอซ์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหาของเล่นศูนย์บาทมาทำให้น้องไอรีนเล่นกันนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ผมว่าผมจะทำเป็นแผงเป็นแผงไข่ไก่นะฮะแล้วก็ใส่เป็นตัวเลข ใส่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เดี๋ยวไปหาแผงไข่ไก่กันดีกว่าครับ นี่ หลังตู้เย็นครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันต่อครับ จะต้องใช้นี่ ฝาขวดน้ำครับ ไปหากันเท่าที่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวมัน เดี๋ยวผมจะทำเป็น A ถึง Z นะครับ มี ยี่สิบหก ตัว เพราะว่าที่ไม่ทำภาษาไทย เพราะว่าภาษาไทยมันมีเยอะเกินไปครับ ฝาไม่พอ สำหรับสีก็ แล้วแล้วแต่ที่เรามีเลยนะครับ มีแผงไข่นะครับหนึ่ง แล้วก็มีฝา ยี่สิบหก อัน A ถึง Z นะฮะ แล้วก็กระดาษเก่าจากคลิปที่แล้ว นี่ก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวผมจะเขียน A ถึง Z นะครับ แล้วก็ใส่ไปในช่องเนี้ย นะไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้แผงไข่เรามี ตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วนะครับนี้ผมก็ไปเอากระดาษมาฉีก พอดีไปเจอกระดาษจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ฉีกฉีกเข้าไป แล้วเอาปากกาเขียน มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ติดเขียนตัวอักษรนะครับ ให้น้องวางตามตัว นี่นะครับ วางวางว่าอันนี้ตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ก็ตัดมันแล้วก็ติดฝาทากาวนิดนึง แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ทุกคนมีนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โปรเจกต์นี้เลอะเทอะมากเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาน้องไอรีนดีกว่าครับผม มาถึงร้านกาแฟแล้วครับผมตอนนี้มาไอรีนมาดูของเล่นกันที่พ่อประดิษฐ์มา <laughs> เอาไปนั่งดูลูก
แล้ว
เอ้ย
C C หา C เร็ว C อยู่ไหน ว่างเลย เย้
เออ
D หา D เร็ว D อยู่ไหน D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  นี่ไง D D มาเลย นี่นี่นี่ เย้ E E หา E เร็ว นี่เดี๋ยวนี้ E มาเลย มาเลย มาเลยมาตรงนี้ตรงนี้ E เอ
โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับ สำหรับของเล่นของผมนะครับศูนย์บาทหาได้ตามบ้านเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็จะมีแผงไข่แล้วก็กระดาษลังกาว ปากกาสีก็เขียนเขียนไปครับแล้วแต่แล้วแต่ใครชอบที่จะเขียนอะไรลงไปครับมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เล่นได้ฝึกทักษะเสริมพัฒนาการตามวัยของเด็กครับ <laughs> หาจะได้ตามบ้านอ่าสำหรับใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
โอ้ เสร็จแล้ว
ก็ใครมีไอเดียใครมีฝีมือก็ไปต่อยอดทำเป็นรูปลายสวยๆได้ตามใจของตัวเองเลยนะครับผมผมผมทำออกมา ไม่ไม่สวยเลยครับไม่มีฝีมือด้านนี้ โอเคนะครับ ก็